สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพ้อกันคือเก่าเนาะค่ะ หมอสอยมาอีกแล้วนะคะ มื้อนี้ก็สิมาเว้านิทานก้อมเด้อค่ะเด้อ เว้านิทานก้อมคือเก่านั่นละ อันนิทานก้อมเรื่องกลับจากซาอุ คือสิเมื่อมีอันแบบเมื่อหลายปีที่แล้วเนาะค่ะ คือผู้ชายเนี่ย พ่อบ้านพ่อเฮือนเนี่ย มักสิไปเฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศ อยู่ซาอุ เพื่อหาเงินมาเลี้ยงครอบครัวนะคะ มันก็คือมีช่วงหนึ่งอยู่หลายปีที่ผ่านมาแล้วล่ะนะคะ อันนี้เรื่องนี้ก็คือกันเนาะ มีผู้ชายคนหนึ่งนะคะ ก็คือไปเฮ็ดงานซาอุพุ้นตั้งว่า 2 ปีพุ้นเด้นะคะ 2 ปีเต็มๆ ไปเฮ็ดงานอยู่ซาอุ แล้วบัดนี้กลับมา บัดนี้กลับมาบ้าน พอกลับมาแล้วเพิ่นก็สิอยากนอนนำเมียตั๊วเนาะ อันเพิ่นก็สิคิดฮอดโดนอยู่ อันแนวมันหนีลี้ล้อลี้ลองเนาะ แนวไปอยู่อันต่างประเทศตั้งแต่โดนเนาะ กลับมาสิมานอนนำเมีย เมียก็เลยว่า เฒ่าเอ้ย ว่าซั่นว่า มื้อนี้ข่อยลดบ่สบาย ว่าซั่นว่า ข่อยให้เจ้าเฮ็ดอิหยังบ่ได้ดอก ว่าซั่นว่า แต่ข่อยก็รู้ตนเจ้าอยู่ ข่อยเห็นใจเจ้า เข้าใจเจ้าอยู่ อันน่ะเจ้าก็คือสิอดจากปากแห้งมาโดนเนาะ เพราะว่าเจ้าก็ไปตั้ง 2 ปีพุ้น เอาจั่งซี้ซะ ในเมื่อข่อยนอนนำเจ้าบ่ได้ เอาเงินเนี่ยไปจัก 300 บาทเด้อ ซั่นว่า ไปหาเอาทางอื่น ว่าซั่นว่า ไปหาเอาทางอื่นซะ ว่าซั่นว่า พอได้เงินนำเมียแล้ว ผู้ชายคนนี้ก็เลยขี่จักรยานออกนอกบ้านนะ ขี่จักรยานไวๆๆๆๆ ออกนอกบ้าน พอออกนอกบ้านเพิ่นไปบังเอิญเพิ่นไปพ้อแม่เสี่ยวอยู่นอกบ้านพอดีนะ ไปพ้อแม่เสี่ยวอยู่อันตีนบ้านพอดี แม่เสี่ยวก็เลยถาม พ่อเสี่ยว เจ้าสิไปไส ว่าซั่นว่า พ่อเสี่ยวก็เลยตอบว่า โอ้ย ซั่นว่า อันเฒ่าอันนั้นลาวบ่สบาย ลาวอันให้ข่อยเฮ็ดอิหยังบ่ได้ ลาวนอนนำข่อยบ่ได้ ลาวเลยให้เงินข่อย 300 ไปหาเอาทางอื่น ว่าซั่นว่า แม่เสี่ยวก็เลยว่า โอ้ย เจ้าสิไปหาเสียอิหยังตั้งว่า 300 ซั่นว่า อย่างข่อยนี่ 100 เดียวข่อยก็เอา ว่าซั่นว่า บาดนี้ก็เลยไอ้เป็นว่าตกลงกันได้เนาะ นะ แม่เสี่ยวเอา 100 เดียว ทุกอย่างมันก็เลยเรียบร้อยนะคะ พอเรียบร้อยเสร็จสรรพ ผู้ชายคนนี้ก็เลยกลับเมือบ้านนั่นล่ะ ขี่จักรยานเข้าบ้าน เมียก็เลยถาม เอ้าเฒ่า ว่าซั่นว่า เจ้าคือมาไวแท้เฒ่า ว่าซั่น มันหาง่ายปานนั้นติ ว่าซั่นว่า อันผัวก็เลยตอบว่า โอ้ย พอดีข่อยไปพ้อแม่เสี่ยวอยู่นอกบ้าน ลาวเลยเอานำข่อย 100 ข่อยก็เลยเอา ว่าซั่นว่า ผู้เมียก็เลยขึ้นตัวว่านี่ ปาดโธ่ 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 ตัวเมียว่า ปาดโธ่ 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 ซั่นว่า อีเสี่ยวทรยศ อีเสี่ยวบ่มักดี ปาดโธ่ มึงเอากับผัวกูตั้งว่า 100 ว่านี่แหม บาดกูนี่นะ กับผัวมันน่ะ กูบ่เอานำจักบาท ว่าซั่นว่า โอ้ย ก็เลยความแตกเนาะ <laughs> บาดเนาะ ไอ้ความสูนก็เลยความแตกเนาะ ว่าเพิ่นอยู่บ้านนี่เพิ่นก็บ่ได้ถ่าสามีอย่างเดียว เพิ่นก็เฮ็ดถ่าเฮ็ดคอยอยู่หั่นละเนาะ ค่ะ อันนี้นิทานก้อมก็เรื่องก็มีจบอยู่แค่นี้ ก็จบแค่นี้เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าบางคนก็อาจสิสงสัยเนาะ บางคนก็อาจสิสงสัยว่า คันว่าหมอสอยคือบ่สอยให้ฟังจักเทื่อ เอามื้อนี้สิแถมสอยก็ได้ค่ะ แถมสอยก็ได้ เอาสอย สอย นกแต้แต้บินขวมปลายทัน เมียเขาฟันบ่คือผัวเขาฟันเด้อค่ะเด้อ นี่ก็สอยค่ะ หมอสอย มื้อนี้หมอสอยก็ขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอสอยในเด้อค่ะ คันถืกใจจังใดก็ติดตามกันเด้อค่ะ ก็สิมาอัดคลิปฟังให้ฟังเรื่อยๆ เด้อค่ะเด้อ ค่ะ มื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ